สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เรา พาเพื่อนๆมาชมแปลงหญ้า รูซี่ครับ พื้นที่ตรงนี้เรา ปลูกหญ้า รูซี่ไว้ 10 ไร่ครับ ที่แปลงนี้เรามี เนื้อที่อยู่ประมาณ 20 ไร่ครับ เราแบ่งปลูกหญ้ารูซี่ไว้ 10 ไร่ครับ อีก 10 ไร่เราจะปลูก หญ้า แพงโกล่าครับ หญ้าก็ ตอนนี้อายุประมาณ 45 วัน ความยาวความสวยความเขียวก็โอเคแล้วครับ พร้อมจะตัดครับวันนี้เราจะมาตัดครับ ไปให้วัว ความยาวนี้อยู่ประมาณ 30-40 เซนได้นะครับ อายุ 45 วันนี้เราจะตัดได้นะครับ นี่ดูความเขียวขจี สวยครับ ขึ้นค่อนข้างก็หนาครับ พร้อมตัดให้วัวแล้วครับ วันนี้ตัดตอนแรกครับ ดูบรรยากาศ พื้นที่ 10 ไร่ครับที่เราปลูกตรงนี้ อีก 10 ไร่เราจะแบ่งไว้ปลูกแพงโกล่าครับ เดี๋ยวรอ พันธุ์หญ้าของแพงโกล่าครับ แล้วเราได้พันธุ์เราจะมาปลูกอีกแปลงหนึ่งประมาณ 10 ไร่ครับ เราจะปลูกแพงโกล่า อันนี้พาดูลูซี่ก่อนครับ ครับชมความเขียวยาวครับช่วงนี้ ยาวแล้วครับ เราจะตัดวันนี้ครับไปให้วัวครับ เขียวเขียว สวยๆครับความยาวก็โอเคนะครับ อายุ 45 วัน นี่ครับ 10 ไร่นี้ก็ เพียงพอ กับวัว 10 กว่าตัวนี้สบายสบายครับ สวยๆ
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can.
To you. Take me in your arms and hold me. With your love, find my rest and I can see you lead me. You make me hope again. Your love is all I ever need. Never knew this love can make my heart beat. You hold my world again. Your love is all I ever need. No one else will fill my heart like you do.
สุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดโอกาสในการรับชมคลิปครั้งต่อไป สำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อน พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ